สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับคุณผู้ฟังครับเชื่อว่าเราท่านก็คงเคยมีอาการปวดหลังใช่ไหมครับ บางคนปวดมากบางคนปวดน้อยอาจจะมีอาการเป็นวันนะครับหรือบางคนอาจมีอาการเป็นเดือนเช่นปวดจากการทำงานหนักมีสาเหตุจากกล้ามเนื้อมักเกิดขึ้นจากการทำท่าทางซ้ำๆในท่าเดิมๆนั่นเองครับ แล้วอาการปวดหลังเหล่านี้อันตรายหรือไม่ คุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ ปวดหลังแบบไหนต้องรีบไปหาแพทย์กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมโอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้งเธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืนจะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ จะทนได้นานสักเท่าไรหากคิดถึง อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ
คุณผู้ฟังครับโดยทั่วไปนะครับเป็นอาการปวดหลังที่ไม่อันตรายนะครับส่วนใหญ่จะดีขึ้นหลังจากที่ได้พักและไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันครับ แต่อาการปวดที่รุนแรงนะครับหรือมีอาการนานเป็นเดือนและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันมักจะมาจากสาเหตุที่อันตรายและรุนแรงครับ การปวดหลังลักษณะนี้จะต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรีบหาสาเหตุและรักษาอย่างถูกต้อง คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วง รู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับหลายคนนะครับอาจจะบอกว่าอาการปวดหลังก็คงจะเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับไม่แตกต่างอะไรแต่อาการปวดหลังนะครับสามารถแบ่งได้เป็น3แบบตามระยะเวลานะครับก็คือปวดหลังแบบเฉียบพลันนะครับคือมีอาการปวดต่อเนื่องน้อยกว่า6สัปดาห์ ปวดหลังกึ่งเฉียบพลันนะครับมีอาการปวดหลังต่อเนื่อง 6-12 สัปดาห์และปวดหลังแบบเรื้อรังนะครับ ก็คือมีอาการปวดหลังต่อเนื่องนานกว่า12สัปดาห์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับนอกจากอาการปวดหลังที่สามารถแบ่งได้เป็น3แบบตามระยะที่ปวดแล้วนะครับ บริเวณที่เกิดอาการปวดยังบ่งบอกโรคได้นะครับเช่น 1. อาการปวดหลังส่วนบนนะครับ มักเกิดร่วมกับอาการปวดคอซึ่งส่วนใหญ่นะครับมีสาเหตุจากการใช้ท่าทางที่ไม่เหมาะสมระหว่างวันนะครับเช่นการนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือการก้มเล่นมือถือนานๆนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับ อาการปวดหลังส่วนบนนี้นะครับอาจพบได้ในโรคของกล้ามเนื้อหมอนรองกระดูกคอหรือข้อต่อกระดูกสันหลังส่วนคอนะครับที่ทำให้เกิดอาการปวดคอร่วมกับอาการปวดหลังในส่วนบนครับ อาการปวดแบบที่2นะครับก็คืออาการปวดหลังระดับเอวหรืออาการปวดหลังส่วนล่างครับ เป็นอาการปวดนะครับที่พบบ่อยที่สุดของโรคทางกระดูกและข้อครับ สาเหตุนะครับเกิดจาก2กลุ่มใหญ่ๆก็คือจากกล้ามเนื้อหลังหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับและจากข้อต่อกระดูกสันหลัง โดยจะมีอาการปวดหลังบริเวณเอวต่ำกว่าขอบซี่โครงซี่ล่างสุดนะครับจนถึงบริเวณสะโพกและก้นนั่นเองครับ มีอาการปวดมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับสัมพันธ์กับท่าทางการเคลื่อนไหวหรือการทำงานหรืออาจปวดตลอดเวลานะครับโดยไม่สัมพันธ์กับท่าทางในบางรายนะครับอาจมีอาการปวดกลางคืนมากจนไม่สามารถนอนหลับได้นั่นเองครับ และแบบที่3นะครับอาการปวดหลังด้านซ้ายหรือด้านขวา มักมีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหลังผิดปกตินะครับ ข้อต่อของกระดูกส่วนนอกหรือกระดูกซี่โครงอ่อนอักเสบ อุบัติเหตุการกระแทกการเกร็งหรือยกของหนักและสาเหตุอื่นๆนะครับเช่นแน่นหน้าอกจากสาเหตุทางโรคหัวใจ หลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอก กรดไหลย้อนเยื่อหุ้มปอดอักเสบโรคไตนิ่วในไตหรือปัญหาระบบทางเดินปัสสาวะ จึงแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านคงจะมีข้อสงสัยกันแล้วละครับว่าแล้วอาการปวดหลังแบบไหนที่ควรรีบไปพบแพทย์นะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งที่ฉัน รักเธอรักเธอกว่าใคร ใจ เอ่ย ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งฝันไปไกล ไม่ยอมเชื่อฟังสักที เธอมีเจ้าของ ก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วยายยิ่งเผลอคิดถึงเธอมากยิ่งนี้ ช้ำไหม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ เมื่อผวาเอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย เธอมีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วยายยังเผลอคิดถึงเธอมากอย่างนี้ ช้ำไหม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ เมื่อผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไร เจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย จะจบอย่างไรเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ
คุณผู้ฟังครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเพื่อคลายข้อสงสัยกันครับว่าอาการปวดหลังแบบไหนที่ควรรีบไปพบแพทย์นะครับ คุณผู้ฟังครับอาการปวดหลังที่ควรรีบไปพบแพทย์นะครับก็ได้แก่อาการปวดหลังที่เป็นอยู่นานนะครับและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งมักมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ อาการอย่างแรกเลยนะครับก็คือปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังนานมากกว่า3เดือนนะครับ มีอาการปวดรุนแรงพักหรือรับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ดีขึ้นจนไม่สามารถทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกตินะครับ อาการต่อมานะครับก็คือปวดร้าวลงมาต้นขา ขาหรือลงไปที่ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งหรือสองข้างนะครับอย่างต่อมานะครับก็คือมีความรู้สึกที่ผิดปกตินะครับเช่นชาขาเท้าหรือมีอาการแสบร้อนมีการอ่อนแรงของขานะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือไม่สามารถนั่งหรือยืนเดินได้นานร่วมกับปวดร้าวที่ลงขานะครับ อาการเหล่านี้นะครับมักมีสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกสันหลังหรือข้อต่อกระดูกสันหลังหรือโพรงประสาทหลังไปเบียดหรือกดทับกับรากประสาทที่ลงมาขานะครับจึงควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยด่วนนะครับ อีกหนึ่งอาการของโรคกระดูกสันหลังนะครับที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุก็คือโรคโพรงประสาทหลังตีบแคบครับ คุณฟังครับโรคโพรงประสาทหลังตีบแคบนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยในผู้ที่มีอายุมาก เกิดจากการเสื่อมของข้อต่อกระดูกสันหลังนะครับ ทำให้โพรงประสาทแคบลงจนไปเบียดกับรากประสาทหรือเบียดไขสันหลังนะครับซึ่งพบบ่อยมากที่ข้อกระดูกสันหลังระดับเอวครับ ผู้ป่วยนะครับมักมีอาการปวดหลังส่วนล่างร้าวลงมาสะโพกมีอาการร้าวลงมาถึงขาข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง บางครั้งนะครับมีอาการปวดร้าวลงมาที่ปลายเท้า อาการนะครับจะเป็นมากขณะยืนหรือเดินเป็นเวลานานนะครับ บางครั้งนะครับมีอาการชาหรือขาอ่อนแรงร่วมด้วยต้องก้มตัวหรือนั่งพัก บางคนนะครับต้องนั่งยองๆนะครับเพื่อให้อาการดีขึ้นจนสามารถยืนและเดินได้ต่อไปครับ อาการนะครับมักค่อยเป็นค่อยไปและมากขึ้นจนทำให้ไม่สามารถยืนหรือเดินนานได้นั่นเองครับ ในส่วนของการรักษานะครับโรคโพรงประสาทหลังตีบแคบนั้น เนื่องจากโรคนี้นะครับส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือการใช้งานข้อต่อกระดูกสันหลังมากเป็นเวลานานนะครับ การลดการใช้งานหลีกเลี่ยงท่าทางที่ไปกระตุ้นให้เกิดอาการนะครับเช่น งดการยืนหรือเดินเป็นเวลานานนะครับ ทำการฟื้นฟูรวมทั้งทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวด ปรับท่าทางในการใช้งานของหลังให้ถูกต้อง และเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับ ร่วมกับการรับประทานยาบางชนิด เป็นระยะเวลาหนึ่งตามคำแนะนำของแพทย์ ก็จะทำให้อาการหายไปได้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามีอาการขาอ่อนแรงมากจนเดินหรือยืนไม่ได้ อาการปวดรุนแรงไม่ดีขึ้นจากการทานยานะครับ มีความไม่มั่นคงของข้อต่อหลัง หรือมีอาการผิดปกติของการขับถ่ายนะครับ เช่น กั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ ตลอดจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ แนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับ เราทุกคนก็คงเคยปวดหลังนะครับ จึงอาจคิดว่าอาการปวดหลังเป็นเรื่องที่ปกติเป็นกันได้และหายกันเองนะครับ บางคนนะครับใช้วิธีหายาแก้ปวดมารับประทาน เพื่อให้อาการดีขึ้น แต่หากมีอาการปวดหลังเรื้อรังนะครับ ปวดรุนแรง ปวดร้าวไปถึงขาหรือเท้านะครับ มีอาการแสบร้อนหรือยืนเดินไม่ได้ อาการเหล่านี้นะครับคงไม่ใช่แค่อาการปวดหลังธรรมดานะครับ เพราะอาการปวดหลังนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติหรือโรคต่างๆ ดังนั้นนะครับจำเป็นต้องรีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องนั่นเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พระราม9.com ครับ
ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ ไม่ต้องเอ่ยคำ เดินเกี่ยวแขนกันไป ถ่ายทอดความรัก จงอย่าสนใจใคร ฉันอยู่ใกล้เธอ เปี่ยมด้วยความรักต่อเธอ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ คืนเปลี่ยนแม้วันผ่าน การเปลี่ยนปรวนแปร รักเรามั่นคงแน่ มิเปลี่ยนแปรไป เราหล่อล้อมดวงใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน คงจะไม่มีวัน เหินห่างกันไกล เปี่ยมด้วยความรักต่อเธอ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ ไม่ต้องเอ่ยคำ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลายพระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าแสวงหาต้องการพระองค์เหนือผู้ใด โปรดทรงรักษาข้าเชื่อพระองค์จะเยียวยา ข้าจึงเข้ามาโดยพระสัญญาเข้าใกล้พระองค์ ขอปกคลุมตัวข้าไว้และทรงสัมผัส และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู ผู้ทรงรักษาทุกโรคภัยทรงฤทธา พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาให้ข้ามองเห็น ทุกสิ่งที่สำเร็จแล้วบนกางเขน รอยแผลพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวาพระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู ผู้ทรงรักษาทุกหัวใจทุกวิญญาณ พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาและสัมผัสข้า ทรงปลดปล่อยข้าจากแผลที่ข้ามี รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หา
ยดีโดยพระองค์ รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ เมื่อข้ามองดูพระองค์จิตใจข้ามีความหวังวิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่งไว้ เมื่อข้ามองดูพระองค์จิตใจข้ามีความหวัง วิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่ง รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ รอยแผลพระองค์นำการเยี
ยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา และคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี แต่เพียงพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธานุสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ โปรดทรงสัมผัส ด้วยปีกแห่งการรักษา ของพระองค์